น้องดูดนิ้วตลอดแก้ไงดีอ้าวถามดิฉัน ถามว่าดูดนิ้วตลอดอายุเท่าไหร่เอ่ยนะอันนี้ไม่รู้ว่าแบบเด็กอายุเท่าไหร่เนาะซึ่งทั่วไปแล้วเนี่ยการดูดนิ้วมันเจอได้ตั้งแต่แบบ 3-4 เดือนแล้วบางคนคือยาวไปยาวไปยันแบบ 3-4 ปีอย่างเงี้ยค่ะคือพฤติกรรมการดูดนิ้วเนี่ยไม่ได้เป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติผิดมนุษย์มนาของเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็ถ้าเป็น 3-4 เดือนอย่างเงี้ยเนาะมันก็จะเกิดจากการที่แบบเด็กเรียนรู้มือเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรเนาะนอกจากที่เอาไว้หยิบจับนะคะสิ่งของเนี่ยเอาเข้าปากอุ้ยมันเคลิ้มจังเลยมันฟินจังเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าอุ้ย1 ปีแล้วอะยังแบบบ้าคลั่งการดูดนิ้วอยู่เลยจะต้องหาวิธีแก้แล้วนะคะเนาะถ้าดูดปุ๊บจะต้องเอาของมาหลอกล่อ ดูดปุ๊บ มาของมาหลอกล่อชิ้นใหญ่กว่าน้องก็จะอยากแบบคว้าหยิบจับอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าพาไปเล่นอย่างอื่นโอ้ยคุณแม่ไม่ขอบคุณค่ะไปลากปีนึงไหมไปลากรถอะไรอย่างเงี้ยจับบอลถือบอลเดินอะไรประมาณนี้นะคะหรือแบบให้มันลำบาก เอาพลาสเตอร์พันนิ้วเลยโอ้ยคุณแม่ก็แม่ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะโอ้ยอ่านชื่อเขาผิดถูกนะคะเขาเกลียดเขาเผาพริกเผาเกลือใส่ฉันแล้วมั้งเนี่ย